พี่น้องฟังดีๆวันนี้จะเปิดความจริงให้หมด พวกนี้นะพี่น้อง มันด่าผมได้อยู่เรื่องเดียวเรื่องนี้ แล้วมันเป็นเรื่องไม่จริงที่มันบิดเบือนอยู่ทุกวันนี้ ผมจะพูดความจริงให้คนทั้งประเทศฟังฟังดีๆ พวกมันไม่เคยช่วยผม มันไม่เคยมีบุญคุณกับผม มันอ้างว่า ประยุทธ์ พวกมันเนี่ยช่วยผมออกจากคุกเขมรไปขอ ฮุนเซน ผมอยู่ในคุกผมจะไปรู้เรื่องอะไร ผมถูกขัง เดี่ยว เป็นเวลา3 ปี 6 เดือน 3 วัน ผมเห็นแต่ตะวันไม่เคยเห็นเดือน ห้องขังผมเนี่ยไม่มีทางได้เห็นพระจันทร์ กลางวันถึงจะเห็นพระอาทิตย์ มันจะปล่อยผมออกมากลางวัน ผมทนทรมานอยู่ในคุกเขมร3 ปี 6 เดือน 3 วัน โดยที่ไม่ได้มีความผิด คนไทยที่ไม่ได้ทำความผิดเนี่ย แล้วมีแต่ช่วยปกป้องอธิปไตยของชาติซึ่งเป็นหน้าที่ทหารนะมันไม่ทำอ่ะ ผมเป็นคนไทยไปช่วยปกป้องอธิปไตยของชาติ ไปดูแลชายแดน พนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์ สสประชาธิปัตย์ในขณะนั้น มาขอให้ผมช่วยพาไปดูหลักเขตที่ 46 ที่บ้านหนองจาน ตำบลโนนหมากมุ่นอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว มันเป็นคนขอให้ผมพาไปดู แต่เวลาถูกจับมันโยนให้ผมหมด แล้วมันติดคุกแค่16 วัน ผมติดคุก3 ปี 6 เดือน 3 วัน เพราะอะไร เพราะฮุนเซนมันแค้นผม มันแค้นผมที่มันทำ พิธีไสยศาสตร์ไม่สำเร็จเรื่องนี้เป็นความลับที่ผมจะเปิดวันนี้แหละ แล้วจะได้รู้ว่าทำไมฮุนเซนมันถึงแค้นผม พี่น้องจำไว้ เรารู้ไว้ด้วยมันไม่ได้เอาผมไปขัง เพื่อ ให้ จองจำเอาไว้ จนวันพ้นโทษ มันต้องการให้ผมเน่าตายในคุกเหมือนที่ประยุทธ์และประวิตรเคยหลุดปากว่ารู้อย่างนี้ปล่อยให้แม่งเน่าตายในคุกก็ดี พี่น้องครับ นี่แหละครับคือความจริงที่ผมไม่ได้บอกกับใครมาเลยในระยะ10 ปี 11 ปีแล้วพี่น้องผมถูกจับวันที่ 29 ธันวาคม 2557 2553 พี่น้อง ผมถูกปล่อยออกจากคุกวันที่ 1 กรกฎาคม 2557 และไอ้วันที่ผมถูกปล่อยออกจากคุกวันที่ 1 นี่แหละครับ จึงเป็นที่มาที่มันเอามาด่าผมอยู่จนทุกวันนี้ว่าผมเนรคุณประยุทธ์ ฟังดีๆ ฟังดีๆ ผมถูกออกจากคุก1 ทุ่ม ท่านทูต ประจำกรุงพนมเปญ ท่านทัชยุทธภักดี ไปรับผมที่เรือนจำเปซอ พี่น้องรู้ไหม นักโทษเขมรเนี่ย เห็นผมเดินออกจากห้องขัง ในชุด กางเกง3 ส่วนสีน้ำเงินเสื้อคอกลมสีขาว นักโทษเขมรแซ่ซองร้องกันทุกแทบจะทุกคน นักโทษเขมรรักผมนะผมติดคุก3 ปี 6 เดือนในนักโทษเขมรรักผมนะผมจะบอกให้ นักโทษเขมรที่พูดภาษาไทยได้บอกพ่อ พ่อกลับไปเป็นนายกเมืองไทย แล้วกลับมาช่วยพวกผม แล้วกลับมาเอาฮุนเซนออกจากอำนาจเพราะว่าพวกเขาเนี่ย ทนการกดขี่ของฮุนเซนมานานหลายสิบปีแล้ว พี่น้องครับ ผมถูกนำตัวไปพักที่บ้านท่านทูต ผมรีบขอภรรยาท่านทูตดูข่าวเมืองไทยปรากฏว่ามีการออกข่าวผมเต็มไปหมดเลย ผมไม่ได้ดูทีวีมาหลายปีแล้ว ไม่ได้เห็นทีวีแล้วไม่ได้ดูทีวีเลย3 ปี 6 เดือน ผมกำลังนั่งดูทีวีอยู่มีโทรศัพท์มา ภรรยาท่านทูตรีบมาบอกว่าท่านวีระ หัวหน้าคสช.อยากจะคุยด้วย ผมรีบวิ่งไปรับโทรศัพท์ สายยังไม่วาง สักพักผมบอกว่าผมวีระสมความคิดครับ สักพักเขาวางสายไม่พูดกับผม อีกไม่ถึงครึ่งชั่วโมง นายศรีหศักดิ์พวงเกตแก้ว ซึ่งเป็นปลัดกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็ทำหน้าที่รัฐมนตรีต่างประเทศ ซึ่งบินไปในวันนั้น โทรศัพท์เข้าไปที่บ้านท่านทูต แล้วขอคุยกับผม ฟังดีๆฟังดีๆท่านศรีหศักดิ์บอกผมบอกว่าท่านวีระเมื่อสักครู่เนี่ย ท่านประยุทธ์หัวหน้าคสช.จะขอคุยด้วยเผอิญท่านติดภารกิจด่วน ก็เลยให้ผมพูดแทน เขาขอผม โดยอ้างว่า หัวหน้าคสช.ขอผม ห้ามให้สัมภาษณ์ใดๆ ผมก็บอกว่า ผมติดคุกมา3 ปี 6 เดือนเนี่ยมึงยังจะขังกูอีกเหรอ ฮะ กูออกจากคุกแล้วเนี่ยกูยังไม่มีเสรีภาพอะไรเหรอ เขาบอกว่า หัวหน้าคสช.ขอผม2 เรื่อง ห้ามให้สัมภาษณ์ ที่จะเป็นการพูด กล่าวหาหรือพูดไม่ดีหรือห้ามไปด่าฮุนเซน 2ให้ขอบคุณฮุนเซนและขอบคุณเขาก็คือประยุทธ์หัวหน้าคสช.ตอนนั้นนะครับพี่น้องผมเพิ่งออกจากคุก ผมยังไม่รู้เลยว่าใครช่วยผม ผมเลยตอบเข้าไปว่า ผมจะขอบคุณคนเดียว ก็คือหัวหน้าคสช.เพราะว่าตอนนั้นผมเข้าใจว่าเขาช่วยผม แต่ผมไม่ขอบคุณฮุนเซน ไปขอบคุณแม่งทำไมมึงจับกูไปขังตั้ง3 ปี 6 เดือนไอ้เหี้ย มึงก็ต้องขอโทษกู ไม่ใช่กูไปขอบคุณมึงผมพูดเลย พี่น้องครับ นี่แหละครับที่ทำให้ประยุทธ์ก็โกรธผม แล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง คุณศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วยังมีชีวิตอยู่ ท่านทูตทัชยุทธภักดีก็ยังมีชีวิตอยู่ไปถามท่านดูได้เลย แล้วไอ้พวกเหี้ยเนี่ยนะ เวลาที่ผมด่าเผด็จการทหารเนี่ยมันก็จะเอาเรื่องนี้แหละวลีนี้แหละ ว่าผมเนรคุณพวกมัน มันเอา ข่าวเอาคลิปข่าวที่ผมเหยียบแผ่นดินไทยแล้วนักข่าวถามผมเนี่ย แล้วผมบอกว่าผมขอบคุณหัวหน้าคสช.เพราะนาทีนั้นผมยังไม่รู้ว่าใครช่วยผม ผมก็เข้าใจว่ามันช่วยผมแต่หลังจากนั้น3 วันผมจึงได้รู้ความจริงว่าพวกมันไม่ได้ช่วยผม ใครช่วยผมผมก็ไม่รู้ แล้วมันจะไปรู้ได้ยังไงอ่ะพี่น้อง ไม่มีใครเอาหลักฐานว่าช่วยผมมาให้ผมดูเลยจนนาทีนี้ มีที่ไหน ประยุทธ์มันบอกว่ามันช่วยผมว่ามึงเอาหลักฐานมาสิ หนังสือที่มึงทำไปถึงฮุนเซนนะมึงเอามาให้กูดูหน่อย มันไม่มี มันมีที่ไหน พี่น้องเพราะอะไร ผมจะพูดเลย เพราะว่าถ้ามันช่วยผมจริง ทำไมนายศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วถึงต้องเปลี่ยนกำหนดการกระทันหัน ภรรยาท่านทูตทัศยุทธยังบ่นกับผมเลย บอกว่าพอฮุนเซนปล่อยท่านวีระเนี่ยสถานทูตปั่นป่วนไปหมดเลย เพราะอะไร เพราะสถานทูตไทยเนี่ยเตรียมการประชุมหัวหน้าส่วนราชการในวันรุ่งขึ้น คือวันที่2 กรกฎาคมยกเลิกหมดเลยทุกอย่างเตรียมไว้หมดแล้ว ยกเลิกหมดเพราะว่าศรีหศักดิ์จะบินกลับพร้อมผมเลย เห็นไหม แสดงว่า ศรีหศักดิ์ก็ไม่ได้รู้ล่วงหน้าเลย ไม่ได้มีการติดต่อเพราะว่าถ้ามีการประสานงานแล้วปล่อยผมจริงมันต้องมีข่าวล่วงหน้า เหมือนกรณีที่ปล่อยคุณลาตรีพิพัฒนไพบูลย์ใช่ไหม ข่าวล่วงหน้านักข่าวบินไปรอทำข่าวอันนี้ไม่มีใครรู้เลย นี่ยังไงครับนี่คือหลักฐานชิ้นหนึ่งแล้วสอง ศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วเนี่ยพูดกับ ผู้สื่อข่าว ที่ติดตามไปทำข่าว ผู้สื่อข่าวคนไทย ว่า ในตอนที่เข้าไปพบฮุนเซนเนี่ย นะ เขาก็คุยเรื่องความเมืองเรื่องอื่นๆ เขาก็ไม่ได้คุยเรื่องผม ปรากฏว่าฮุนเซนรำคาญ พูดขึ้นมาเองเลยบอกว่าวันนี้ไม่มาคุยเรื่องวีระเหรอ ท่านทูตก็บอกว่า ก็ ท่านนายกท่านก็ฝากมาว่าขอให้ช่วยพิจารณากรณีวีระ หมายความว่าให้ฮุนเซนพิจารณาอีกครั้ง ว่าจะอภัยโทษ หรือจะโอนตัวมาติดคุกต่อเมืองไทย หรือจะ ปล่อยเลย เขาบอกว่าฮุนเซนยิ้มยิ้ม แล้วก็ล้วงไปในเสื้อนอก สูท แล้วหยิบกฤษฎีกาปล่อยตัวผมเนี่ยแผ่นเดียว ออกมาให้ท่านทูตมันเป็นภาษาเขมรท่านทูตก็ให้ล่ามอ่าน ในกฤษฎีกาปล่อยตัวพูดแค่นี้ว่า สมเด็จศรีหมุนีกษัตริย์กัมพูชา มีพระบรมราชโองการ พระราชทานอภัยโทษนายวีระสมความคิดแค่นั้นเอง เสร็จแล้วไม่พอ ไม่มีใครรู้ล่วงหน้าเลยครม.กัมพูชาก็ไม่เคยรู้ล่วงหน้า เรื่องนี้ฮุนเซนรู้คนเดียว ทำไมถึงบอกว่าครม.กัมพูชาไม่รู้ล่วงหน้า เพราะตอนเช้า คุณศรีศักดิ์เนี่ยไปพบฮอนำฮง รองนายกรัฐมนตรีและก็ควบตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศของกัมพูชา ก็มีการพูดถึงเรื่องวีระสมความคิดฮอนำฮงบอกว่ายังไม่ถึงเวลา เห็นไหมฮอนำฮงบอกยังไม่ถึงเวลา ดังนั้นเมื่อศรีศักดิ์ไปพบฮุนเซนศรีศักดิ์ก็เลยไม่พูดเรื่องวีระ จนฮุนเซนทนไม่ได้พูดเอง เสร็จแล้วพอเอากฤษฎีกาส่งให้ คุณศรีศักดิ์ คุณศรีศักดิ์เข้าใจแล้วฮุนเซนถามว่าจะรับตัวไปเลยไหม คุณศรีศักดิ์บอกว่า กฤษฎีกา พระราชทานอภัยโทษให้ผมเนี่ยระบุว่า วันที่1 กรกฎาคมดังนั้นผมขอรับตัววีระวันนี้เลย ฮุนเซนควักมือถือโทรหาประธานศาลฎีกากัมพูชาทันที สั่งให้ประธานศาลฎีกา ทำหนังสือปล่อยตัววีระเดี๋ยวนี้ เห็นไหมพี่น้อง ไม่มีการเตรียมการใดๆไม่มีใครรู้อะไรเลย แล้วมันบอกว่ามันช่วยผมตรงไหนวะ